โอ้ฝนก็บิว ตุกโอ้เลยไม่ได้เอาอย่างมัดเบิ่ง วันมาไปเอาไปนั่น นี่ดิ มันช่วยได้หลาย
โอ้ โอเค เนาะ
บายเลย
โอ้
มันชุ่มแห้งเขาได้หลาย
แม่น โอ้ยบ่ทำก็บิวทำ โอ้ย จะมัน ยันสิดิวเพิ่นได้เอาไปจับไปนำเอา
อ่า เดี๋ยว วิทย์เลย
โอเค ดีมาก
โอเค ไหลไปเลย
ดีมาก เพิ่นจะ
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสักครู่สักคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้จะได้เดินทางขึ้นป่ากับบ่ไก่สองคนนะ ว่าสิไปได้หลายวันแล้วล่ะยังแต่ว่า ยังยังยังยื้อเยอะนะ <coughs> ก็เลย ยังมีโอกาสไป มื้อนี้ถือว่าน่าจะได้ไปแน่นอนแล้วล่ะ <coughs> เดี๋ยวเครื่องอุปกรณ์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กระตุกสองหน่วยซื้อ บ่ไก่ยังไปเอากระตุกอยู่อยู่เฮินเพิ่นอีสองหน่วยนะ อ่ะในเลยก็ขอบมาขอบใจหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชม แนวนี้ ได้ไปได้ไปลุ้นไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง มานบ่มานกะ เดี๋ยวแต่เบิ่งขึ้นไปรอบนี้กะ อาชิมานฝนหรือบ่ก็ยังบ่จัก ติดตามรับชมไปนำกัน มาถ่ายน้ำมันเครื่องรถก็ หลายเดิน เป็นเดินเดินปลายแล้วล่ะ มันมีมีความมืนไปเลยล่ะ เซ็กรถก็แล้วไปที่เรียบร้อยนะถ้าบ่ไกล เปิดยังมือเอาเคิงอยู่เฮิน เอา
เอาแก่งเลยนะ
ตอนนี้ทีมงาน บ่ไก่เพิ่งก็มาหมดเลย นะได้เฮาสิได้เดินทางอยู่วันนี้
โอ้สบายดี
สบายดีสบายดี
ได้เดินทางเลยมื้อนี้
บ่มีบ่มีแนวยุ่งแนวข้าวะ
ว่านนี่ติดเวียก บ่แม่น
เบิดเลยเนาะ
ว่านนี่ไปฉีดยา
สามมื้อเลยว่าจะเห็นบาท
นัดกันเลย
ถามเธอเลย
นัดกันเรียบร้อยแล้วก็ พอดีออกไปไล่เถื่อเลยไล่เถื่อตัวไม่เท่าล่ะ
เออ
มีแต่ว่าลงมารอบนี้ละว่า
ไปเถอะ แล้วเราบอกวันนี้ชี้ยัน
แล้วเลยหากเมื่อคืนนี่พ้นห้ำเรียบร้อยสิได้ฉีดไหม
เอาในทีมงานเฮาในพงในพานทองชา
ในพันน้องสาวผู้ใด ติดผู้สาวทั้งไต่ผู้ใดกับบ่ดอนนักแล้ว
โอ้
ไปแล้วนะ
ไปกับวิโชนได้เฮาเลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
สงสัยยันความลับเตะแต่พวกนี้นะ
ย่านความลับแตก
เออแม่นเลย
เพิ่นเว้าอยู่ย่านความลับแตกว่าไปบ่ได้ว่าไปมีแต่ซ้ำในพันใหญ่ๆเด้
โอ้ยแม่นเลย เออ
ปัดมีแต่ว่านำหัวตอนมัน
พอแห้งแล้ว
เออ
เอา เชิญในพานทองชาเพิ่นไปสารวันพุ่นละแม่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปก็เป็นโทรหาทีมงานในชมชัยยังเก็บความลับบ่อยู่นะพวกนี้ เดี๋ยวเจ้าสองคนจะขึ้นทั้งพีละ ขึ้นทั้งเฮาบอนเฮาเคยไปเลยนี่เอากระตุกไปนำรอบนี้ชี้หน่วย กระตุกก็ไม่มีหูจะมันจักสิมาในเวลาเดินทางเลยพี่น้องโอ้มืดฝนก็มืด อ่ะยามัน เจอเจอแอด ก็ถือว่าน้ำโห้ยสะขึ้นกับบ่หลายนะ น้ำเซก็ชิน่าประมาณเก้าแล้วเดี๋ยวเอาไม้มาก่ายจูงห้ามคือเก่า ไม้เฮาก่ายตลบก่อน
อ้าวไม่ขับครับไปก่อน
นี่นะนี่
โอ้ยเกือบ
โอ้ยเอาโลด
เออ
มันสูง
ได้จ้ะ
เดินทางต่อบัดนี้ ยังอีกจุดหนึ่ง จุดหลักๆเลยนะ มาหอดแล้วก็ถือว่าน้ำ บ่หลายไปเลยนะ เฮามามันยังอยู่ถึงพี่น้ำกันน้ำ นี่ลงหลายแล้ว มีแต่เฮาย่อห้ามมุงนี่ ย่างเบิ่งก่อนคันว่า ยังรีบโหเลยสิบ่ได้นะ ย่อบวิด เอา กระตุกมัดเชื่อดีกว่าพี่น้องเป็นประโยชน์ได้ถือมาแล้วก็
บ่มัน
อืม
เลิกอยู่ได้
ยังมัน
ดึงเชือกไปอยู่ได้
เลิก เอาเอากระตุกมัดเชื่อนี่เดี๋ยว
เนาะมัดกันนี่โอ้โหตึงยังตึงยังไปปันยังอยู่แล้วนี่
อืม นะได้ผลไม่ได้ผลก็ลองเบิ่งชูเอาคนย่อไปนะดึงไปเลย ชุกไปเลย
เดินไปใส่อยู่ตี
อืม กว่าเขาหามเอานะช้อยชูได้หลายก็กัน
มาแต่ไกล น่าแต่ไกลคิดกักกันนะ
ลงแล้วงมหากระเวน
ถวมกับบิว
ตุกโอ้เลยไม่ได้เอายางมัดเบิ่ง วันมาดีไปเอาไปนั่น นี่ดิ มันช่วยได้หลาย
โอ้ โอเค เนาะ
สบายเลย
โอ้
มันชูแห้งเขาได้หลาย
นั่น โอ้ยบ่ทำกับบิวทำ
ไหลไหลไหล
อะไรไล่ไล่เดี๋ยวได้ได้
ไปเลย ดันไปเลย <laughs> มันมืน
โอ้ย ทางมันกันมาอยู่ด้วยเออ
มืน ขันน้ำมันอีกอย่าง
โอ้นี่นี่ เออเอากระตุกง่วงมาง่าย เสียบใส่ง่วงเลย ไปเลยก็ ถือไปนี่
ใช้ประโยชน์ได้อีกเนี่ย มาจมไปเลยทั้ง
กระตุกกระตุกกระตุก
ตุกเพื่อมาโหมข้างดีเออ
มาทางนี้ชิ มันก็เร็วสารเลยนะ ว้าวโอ้อย่าว่าหยัดเจนี่อย่าว่าหยัดเจดิวมัน
บ่ อ่ะเอาเข้าดันเอาเข้าดันไป
มันสิ มันไหลเนี่ย
เอาไปเลย
ฮะ
เอา
โอ้ยอย่าว่า หยัดเจดิวเพิ่นได้เอาไปจับไปนำเอา
อ่า เดี๋ยว วิทย์เลย
โอเค ดีมาก
โอเค ไหลไปเลย
ดีมาก เพิ่นจะ
ไปเลย
แนวได้นี่
ดูกันได้ไหม
มันมือ
ไปเลย
ไปก่อน
โอ้ย อืมไป เอานี่
เออ
กู
ดึงขึ้นก่อน ได้แล้ว
มันชุกยิบไป
เด้อ
ครึ่งมีเยอะครึ่งมีเยอะแพ้มันมันไหลไปน้ำน้ำ น้ำพัดแห้งเต็ม พอดีเฮายั่งมันเพ่งข้อดิ ยังทอเคิงไปดิ เอาเคิงห้ามก่อน ไปบ้านนี้เฮาเก็บอุปกรณ์เฮา เก็บเว้นก่อนนะ น้ำย้อยปลาปลาบ ไปเลย
เอาไปยังตื่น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 
<laughs> รอดอยู่ว่าควันแต่
นึกว่านำบ่ได้เขาเนาะ
เฮากับเฮาเด้อท้อมันนั่นละ โอ้กระมูดยุ่งโลด คนไม่ค่อยขึ้นมาปัดเลย เริ่มโศบเศร้าลงละ หกเริ่มหก แคมมันก็เริ่มหกมา เป็นห้องเป็นขุมหมดทาง รถไทยไม่ค่อยได้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีบ่มีรถขึ้นมา โอ้มันมาเอาผู้เลย มืดก็คือรถโอ้ฝนจะตกละ โอ้ แวะหลบฝนก่อนนะพี่น้องฝนมาแล้วผู้ ยิ้มยับยิ้มยับมาเลยยังไม่ทันฮอดจุดหมายครับ เดี๋ยวพักอยู่ถ้ำนี่ก่อนนะดีอยู่ถ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อนะ โอ้ยขึ้นมาฮอดผู้ปุ๊บแล้วฝนตกลง แววสิไม่ได้กินไปเลยแหละแบบนี้ <laughs> แวะเอาติบเข้าก่อน เพื่อเอามดเข้ามาแล้วก็จะ อ่าแต่ เชิงเชิงเป๊ะเป๊ะเลย เนาะขึ้นมาป่ายามเลิกแล้วต้อนรับรถ ไม่ใช่ได้กินเพิ่มมัน <laughs> แล้ว
ถึงฤดูมันละ เตรียมมันมาอยู่ได้ เตรียมมองปลาซิวมาอยู่ได้
บ่โอ้ย แต่ปลาซิวแล้วเนาะ
เออ
ฮะแต่ว่า ในอยู่น่ากินเฮาตอนแรกนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง มีเยอะแนวกิน นี่ถือข้าวมานำ
ถึงอะไร
ถือชิ้นแห้งมานำ
เออ มีใครเอ๊ะคนนี้
เด้ ชิ้นแห้ง ฉันจะกินนะ
เอออันนี้
<laughs>
โอ้ เออสินแหงดุนนี่
ชิ้นแห้งแล้วนะ
เอาขาดแล้วนี่
ซีมบ่กว่า
อืม สินแหงเป็น
<laughs> หวานขนาด
อืม เฮ้ย
เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเลย ไปวันนี้ฝนหญ้าแล้วพี่น้อย ไปต่อ หญ้ากันมีหญ้าแหละก็แต่ปล่อยๆนะ ว้ายมาหอดแล้วบาดนี้เออคือว่าเครื่องเฮายังครบ <laughs> สบาย มาหอดแล้วก็ดังไฟไว้เออมันแห้ง ฟืนมันแห้ง โอ้ยไปตัดไม้มันก็ได้ไม่งอดกระตอดมือ กำเอานะ ขึ้นมาฮอดพีกับฝนก็ยังลิ่นอยู่จอกจอดอยู่ เพราะว่าดอกเสียได้กินหน่อไม้นี่จนเท้ามือพอแห้งเลย บอกไก่เพิ่นไปเอามาเลย <laughs> ไปขอหน่อไม้นี่จนเท้ามือพอแห้งเลย
เออฮักมาเผื่อไว้
เออ เออได้กินอยู่แล้วนี่นะ
เออ
มีกินนี่จะสิกินไปเลย ฝนตกแน่นี่ <laughs> ต้มมี่พี่น้องเอ้ย กินไปก่อนฝนตกแน่นี่
อืม
โอ้
เอานะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ
มาแรกนี่จะเข้าสิไปการได้จะเพิ่นนะขัดฝนมีหญ้าตกสิน่าจะไปอยู่ได้นะ มากินมี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็หาพักผ่อนก่อนพี่น้อง พุ่นแหละฝนตกยา ดึกๆจังไปหาการนะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ เอาหาพักผ่อนก่อน นอนพักนี่ก็หลายชั่วโมงนะพี่น้องฝนบ่ย่อม บ่หยุดเลยนะ ดึกๆมาแห้งตกแห้งเฮาแห้งเฮานะฝน เราสิไปการก็ไปบ่ได้เลย จะลุกมาเยอะเข้าอีรอบสองนะ <laughs> ลุกกับฝนตกโอ้ยเห็นมามานฝนขนาด โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่ามีอย่างไรเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมารอบนี้ เจอฝนตกเลยเจอพายุเฮาไม่จัก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปช่ำนี้พบกันใน มือคลิปต่อไปมือเช้าพอละ บายพี่น้อง